2 1อ่ะ สวัสดีค่ะกบแดงพลาซ่าวันที่19 ธันวาคม
มาพบกันอีกแล้ว
ทาทา
น้องเปิ้ลค่ะ
และ
นี่จะแนะนำน้องอีกคนนึงเขาคือน้องแม็กเป็นนิสิตนักศึกษาน้องกัสเขาบอกมานิสิตนักศึกษาเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน
ครับผมชื่อกัสครับจากเครือข่ายนิสิตนักศึกษาเพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตยครับผม
ยาวอยากทำอะไร
วันนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องอะครับเป็นกิจกรรมที่จัดตั้งที่วันนี้จะมีการร้องเพลงของ กลุ่มร้องประสานเสียงของ
ใช่กลุ่มค่ะกลุ่มพี่จิ้นนะคะ
ประชาชน
ใช่
แล้วก็มีการพับนกนี่เห็นเนี่ยนกกระดาษนกกระเรียนสีแดงนะคะโดยกลุ่มพีนาทีซึ่งเป็นการประสานกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะครบล้านตัวหรือยังนับไปนับยังครบล้านตัวหรือยัง
เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็จะพาไปนับตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลยแล้วกัน
แล้วก่อนนะก่อนอื่น เปิ้ลไปไหนต่อ
ไปนับนก
เรากลุ่มอะไรกลุ่มแดงพาซ่า
กบแดงค่ะ
กลุ่มเล็กแคมฟล็อกใช่ไหมคะกลุ่ม่เล็กแคมฟล็อกกลุ่มแดงพาซ่ากลุ่มกิจกรรมของเรา
ใช
กลุ่มกิจกรรมของเรานะคะก็มาทำกิจกรรมดีๆวันที่19อีกแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เขา
เดี๋ยว
ไปดู
พาไปดู
ว่าเขาทำอะไรนะคะไป นะคะกลุ่มเล็กแคมฟล็อกเขามาทำอะไรนะคะ
ก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีตั้งบริจาคนะคะให้กับพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำนะคะตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีนี่ สายสิญจน์ เขาเรียกว่าเครื่องรางไว้ป้องกันพวกอะไรอ่ะพี่ พวกนั้นแหละพวกเร็วๆแหละ
สายสิญจน์นะคะ
สายสิญจน์
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
แล้วมันจะมีมุมนู้นนะคะเป็นการขายแผ่นซีดีเพื่อ ช่วยกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนกันคือไม่ให้ขายไปเลยแล้วเดี๋ยวตัดเป็นคำพูดไป ตัดใส่คำพูดมาเลย
นะคะซึ่งกลุ่มกิจกรรมกลุ่มเล็กแคมฟล็อกเนี่ยก็จะทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆ กระจึกกระจึกนะคะ
พี่น้องออกมาจากเรือนจำได้นะคะพี่น้องช่วยๆกันนะคะ คนละเล็กละน้อยนะคะ
ค่ะซีดีของส้มโอค่ะ
เดี๋ยวเราถามพี่เขาดีกว่าพี่เขาทำอะไรพี่คะทำอะไรคะ
อ๋อค่ะพอดีวันนี้พี่ส้มโป๊เขาให้เอาซีดีมาขายเพื่อไปช่วยไปถ่ายพี่น้องที่ติดอยู่ในเรือนจำนะคะโดยครอบครัวของพี่ส้มโอกับพี่เสถียรน้อยนะคะได้ทำซีดีเพื่อช่วยถ่ายผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนะคะอาทิตย์หน้าจะไปถ่ายผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามกับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้คือภาพผู้ต้องขังที่พี่ส้มโป๊ไปถ่ายตัวออกมาแล้วนะคะอันนี้คือภาพผู้ต้องขังที่พี่ส้มโป๊ถ่ายตัวออกมาแล้วนะคะ
แล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้คือเอกสารของศาลจังหวัดอุบลราชธานีที่พี่ส้มโป๊ไปทำการปล่อยตัวไปถ่ายตัวผู้ต้องขังออกมาศาล ทางผู้พิพากษาให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังของเราออกมาแล้วนะคะ
แล้ว พวกนกพวกนี้นี่คือเอามาแจกเหรอคะ
นกพวกนี้เรามาแจกค่ะพี่น้องเอาไปมัดได้เลยนะคะเอาไปมัดฟรีนะคะนกนี้นำไปมัดฟรีได้เลยนะคะ
ขายดีเว้ยขายดีสงสัยงานนี้จะรอดแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นกันดีกว่าไป พี่นกคะวันนี้ทำอะไรมั่งแล้วก็เนี่ยบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงตอบรับดีไหม
ก็วันนี้มารับบริจาคช่วยเหลือพี่น้องในเรือนจำเพราะว่ายังมีอีก145
ค่ะ
คน น้องเขาไม่มีสบู่แฟบยาสีฟันแล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่มี
ค่ะ
เราก็เลยมารับบริจาคช่วยเหลือเขา
ค่ะแล้วผลตอบรับดีไหมมีคนมาถามมีใครมาก่อกวนหรือเปล่า
ก่อกวนไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะวันนี้
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก็ทราบมา
แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีสสแม่มอง
สงสัยเราจะหน้าตาดีเป็นพิเศษ
เอ๊ะรู้มาว่าบ้านกบแดงเปิดตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนอะไรคะ
อินทามระ25นะคะเข้าไปในซอยเจอธงแดงเลยค่ะขวามือนะคะ ไป โลกอินเทอร์เน็ต อะไรนะขึ้นออกขึ้นมาในโลกปกติได้แล้วนะคะ
เอ๊ะบ้านกบแดงทำอะไรบ้างคะ
ก็ไว้ศูนย์รวมของพวกไซเบอร์ไม่ต้องไปเจอในเน็ตมาเจอตัวจริงกันมาออกมาภาคสนามเราอยากให้คนในอินเทอร์เน็ตออกมาภาคสนามเยอะๆจะได้รู้ถึงความมัน
เย้
โอ้มัน
ต่อไปนี้กบแดงพลาซ่าก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
บ้าน มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วอ่ะ นะโอเคเดี๋ยวเรา
ไปนับนกสิ
ไปนับนก
ภารกิจที่สำคัญคือนับ
ว่าครบล้านตัวไหม ไปขอบคุณมากเลยค่ะไป
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 999,999เหลืออีกหนึ่งตัว
ร้าน
เหลืออีกหนึ่งตัวจะครบล้านแล้ว
ขี้โม้ว่ะ
คนเยอะคนเยอะเราเข้าไปนับไม่ได้ดูดิ
คน มันมีพวงนู้นแล้วก็พวงตรงนู้นโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
นะคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องกัสกับน้องเปิ้ลไปขอนับนกฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ไป
เพราะว่าตอนนี้เยอะมากเลย
เยอะมาก
นะคะ
ไปค่ะไป
นี่นกตัวนี้ ไอ้น่ารักเชียร์เหมาะกับ
อันนี้นกวิชาอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะคริสต์มาสอันนี้นกวิชาอะไร ประจำ อะไรระดับสาประจำคณะวิศวะอ๋ออันนี้วิชาคอมพิวเตอร์
สวะ โอ้ยนกเยอะมาก
อันนี้น้องวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
นกอินเตอร์
มีภาษาอังกฤษน้องอินเตอร์ โอ้ไม่มีปากกานี่
นกบิ๊กซีก็มีมา
นกสมุดปกเหลือง
อ๋ออันนี้สมุดปกเหลือง รู้สึกว่าบางอันเนี่ยเขาจะมีอะไรแบบนี้ไว้สงสัยจะไว้ให้เขียนแน่ๆเลยเนี่ย
เรามีปากกามาไหมเขียนเลยของใครก็ไม่รู้เขียนเลย
เขียนเลย
ให้น้องกัดเขียน
ให้น้องกัดเขียนดีกว่า
เขียนก่อนน้องกัดเขียนก่อนน้องใหม่เขียนก่อน
น้องใหม่น้องใหม่
คีได้นกมาด้วยผูกกันนะจ๊ะ
อาทิตย์หน้าพี่เสถียรน้อยกับพี่ส้มโป๊จะไปประกันผู้ต้องหาที่จังหวัดอุบลราชธานีกับอุบลมหาสารคามนะคะ20 บาทของพี่น้องมีค่านะคะของพี่ส้มโป๊กับพี่เสถียรน้อยแผ่นละ20 บาทค่ะ ช่วยกันนะคะเงินเล็กๆน้อยๆของพี่น้องมีค่านะคะ20 บาทนะคะ20 บาทเพื่อประกันผู้ต้องหามาจากเรือนจำนะคะพี่ส้มโป๊กับพี่เสถียรน้อยนะคะ
ให้ค่ะ มีคนเขาบอกว่าให้ช่วยกันผูกช่วยกันผูก
มาจากเรือนจำนะคะ เอกสารประกันผู้ต้องหาออกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ
กระดาษหนูหายไปไหน
นี่
โอ้คำพูดดีคำพูดดี
นี่ฮะพี่ทาทาเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ย my god
โอ้ เนี่ย
เป็นเซนเซอร์นะคะ
เซ็นเซอร์ค่ะงดออก
จากกบแดงพาซ่า เข้าคนเดียวเด้อ อันนี้อาเฮียสั่งค่านะกบแดงพาซ่าเหมือนกันค่ะ ไม่รู้นะใครขลังค่ะ นั่นแหละ แล้วจากนกนะคะก็จะมีลูกโป่งด้วยเขาก็ตอนเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นพี่นาทีนะเขาปล่อยนกตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ คือนกมันบินเองไม่ได้นะนกกระดาษเขาก็เลยติดลูกโป่งสวรรค์ลอยขึ้นไปด้วยตัวใหญ่มาก
กลายเป็นนกมีชีวิต
ใช่แล้ว
มีนกจากสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย
โอ้
โอ้ย
อันนี้นกจากสำนักนายกรัฐมนตรีสงสัยเขาจะส่งมา มาพี่แอฟ ส่วนตรงนี้นะคะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะพับนกแล้วก็แจกให้คนที่ยังไม่มีนกอะค่ะ มารับไปติด อะไรประมาณนั้น
เอาเวลาใหม่อ่ะ
เอาไหม
เจาะยังกวาดไปอ่ะเจาะยัง